สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กลิวปลาเพิ่งเสร็จ แล้วก็กำลังเอาปลาใส่ถุงอยู่ ทำงานไปส่งก่อนนะคะ ทำข้าวกล่องไป ฝากขายในโรงพยาบาล ตอนเที่ยงคืนฝนยังตกอยู่เลย ห้าทุ่มเที่ยงคืน ตอนนี้หยุดแล้วนะคะ ตื่นเร็ว ตื่นขึ้นมาทำเร็ว ตื่นขึ้นมาก็เที่ยงคืน เที่ยงคืนสามสิบ กลัวจะทำไม่ทัน เพราะว่าทำ ทำสามอย่างแต่ทำ ทำไม่เยอะอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะกินเจก็จะทำไม่เยอะ จะส่งอีกวันก็คือพรุ่งนี้แล้วก็หยุดไปอีกเก้าวัน เพราะว่ากินเจอยู่เก้าวัน ช่วงนี้ก็ยังส่งได้ไม่เต็มที่นะคะ พูดถึง พ่อค้าแม่ค้าที่เข้าไปฝากขายในห้องสหกรณ์นี่เยอะเป็นร้อย ทั้ง ของสดทั้งของแห้ง ของสดนี่ก็เยอะแล้วทั้งขนม ทั้งขนมทั้ง เอ่อข้าวกล่อง ของหวาน แกงถุงอะไรมีทุกอย่างเลย ลูกค้าก็ เขาก็จะมีตัวเลือกเยอะ แต่เข้ายากมากเลย กว่าจะผ่านกว่าจะอนุมัติให้ ไปขายได้ แต่ถ้าเข้าไปแล้วก็สบายนะคะ เพราะว่า ส่วนมากก็จะขายได้เพราะว่าคนเข้าไปโรงพยาบาล คนแน่นโรงพยาบาลทุกวัน ไปเห็นก็ รู้เลยว่าเราต้องดูแลสุขภาพยังไง เพราะว่า คนป่วยเยอะหมอเอาไม่หมอหมอมีน้อยกว่าคนป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปป่วยเพิ่ม พยายามดูแลรักษาตัวเองเนาะ ข้าวยังไม่ดีที พอฝนไม่ตกแล้วอบอ้าว กี่นาทีแล้วเนี่ย <laughs> มองเออสามนาทีกว่า สว่างมองไม่เห็นตัวเลข เดี๋ยวไปส่งเสร็จกลับมาก็จะมาเคลียร์มาล้างอุปกรณ์ต่างๆ นี่ว่าจะลงผักเพิ่มอยู่ ลงผักเพิ่มไว้ ช่วงกินเจนี่ของ เอ่อพวกเนื้อสัตว์น่าจะถูกลงอยู่เนาะ เพราะว่า คนเขา กินเจกันเยอะเนื้อสัตว์ก็จะลดลง ลดลงก็อาจจะลดลงไม่เยอะ อาจจะลดลงสักนิดหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ลงเนาะ ก็ยังดี คนที่ไม่กินเจก็ มี ก็ยังมีอยู่นะคะแต่ก็น้อย เอเสร็จตรงนี้แล้ว